สิ้นสุดการรอคอยของใครบ้างก็ไม่รู้นะคะ กับการที่พลเอกประยุทธ์ค่ะ ประกาศที่จะไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการ และเป็นแคนดิเดตนายกให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเองเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่สื่อพยายามจะถามเช้าสายบ่ายเย็น ถามยังไงแกก็ไม่ตอบรูดซิปปากอย่างกับกลัวดอกพิกุลจะร่วงเนี่ยนะคะ ไม่ตอบเลย แต่บทที่อยากจะบอกค่ะ ก็เดินมาให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์เองเลย แล้วยังไม่ได้ถามอะไรด้วยแกก็พูดเองแล้วพูดยาวอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง หลังจากที่คงจะแบบ อัดอั้นตันใจมานานที่ไม่ได้พูดเรื่องนี้พอถึงเวลาแกก็พูดยาวเลยเนี่ยนะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะหยิบยกมาเป็นบางส่วน เริ่มต้นเนี่ยแกก็บอกเลยค่ะว่า วันนี้ทราบดีว่าทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกับสถานการณ์การเมือง และหลายพรรคการเมืองเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะแยะไปหมดนะ นิดนึงค่ะ คือตอนนี้ดีเลย์ไปนะท่านนายก ตอนนี้เขากำลังสนใจเรื่องเรือหลวงสุโขทัยอยู่กำลังเอาใจช่วยให้ได้พบเจอกับอีก 23 กำลังพลที่ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้ค่อยจะสนใจอะไรการเมืองกันสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปีใหม่แล้วนี่เดี๋ยวก็จะคริสต์มาสแล้วมาผิดคิวไปนิดนึงไอ้ความสนใจที่ว่าเนี่ยเขาสนใจไปก่อนหน้านี้แล้วที่ลุงอ่ะไม่ยอมตอบสักทีอ่ะ ตัดไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าแกก็อาจจะถือฤกษ์งามยามดีหรือใดๆก็แล้วแต่ที่มาตอบและประกาศอย่างเป็นทางการว่าแกจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติในวันนี้เนี่ยนะคะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่ผ่านมานายกก็พยายามพิจารณาในเรื่องต่างๆด้วยหลักการและเหตุผลต่างๆมากมายหลายประการ วันนี้ทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้เสนอมาแล้วว่ายินดีสนับสนุนนายก ซึ่งก็คือผมให้เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผมจึงจำเป็นต้องให้เกิดความชัดเจนขึ้น ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันไปให้เกิดความเสียหายหลายอย่างด้วยกัน แต่การที่พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดแบบนี้ค่ะ มันอาจจะกลายเป็นการสร้างความเสียหายให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าไม่รู้ เพราะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ทักเลยค่ะว่า เฮ้ย การประกาศว่าตัวเองพร้อมจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่เพียงคนเดียวของพรรครวมไทยสร้างชาติ ทั้งที่ลุงยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคและคณะกรรมการบริหารก็ยังไม่ได้มีมติ และยังไม่ได้มาเชิญอย่างเป็นทางการ ท่านน่ะคือคนนอกพรรค จะมากำหนดมติพรรคล่วงหน้าไม่ได้นะคะเข้าข่ายคนนอกครอบงำพรรคมีโทษทางอาญามาตรา 29 และมาตรา 108 พรบพรรคการเมืองส่วนกรรมการบริหารพรรคค่ะถ้ายอมให้ครอบงำก็โทษถึงยุบพรรคมาตรา 28 และมาตรา 92 วงเล็บ 3 พรบพรรคการเมืองเช่นกัน แต่ก็เชื่อขนมกินได้และเชื่อว่าทุกคนกำลังคอมเมนต์อยู่ใช่ไหมคะว่ารอดไม่โดนหรอกบ้าบอยังไม่ตั้งไข่เลยจะมายุบพงยุบพรรคอะไรลุงตู่อุตส่าห์ประกาศตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็รอดนะคะไม่มีอะไร แต่สิ่งที่คนสนใจก็คือเอ๊ะทำไมลุงถึงมาเลือกประกาศเอาวันนี้ จะเกี่ยวกับท่อนนี้ไหม ที่บอกว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐก็ได้มีการตกลงใจที่จะเสนอชื่อหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วอย่างที่ทางคุณวิรัตนะคะได้ประกาศในวันที่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครพรรคแบบ 40-50 คนว่า จะใช้แรงบันดาลใจให้พลเอกประวิตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เกี่ยวกับอันนั้นหรือเปล่าก็เลยประกาศหรือจะเป็นแบบที่คุณณัฐชาตั้งข้อสังเกตว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย ใช้เวลาช่วงนี้เพราะกำลังหลังชนฝาเนื่องจากเหตุเรือรบหลวงสุโขทัยล่มก็เลยเลือกเอามาประกาศในช่วงนี้ในกระแสสังคมที่กำลังถาโถมไปยังกองทัพอย่างหนัก คน